สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่เชียงใหม่นะคะ ทุกคนวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ออกไปไหนไม่ได้เลย ใช่ เพราะว่าช่วงนี้เข้าฤดูฝนแล้ว ทุกคนก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ หมายถึงคนที่ <laughs> อยู่ในเชียงใหม่ตอนนี้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้เชียงใหม่ฝนตกหนักมากเลยค่ะทุกคน ขี่มอเตอร์ไซค์ขับรถอะไรก็ระวังด้วยนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาฟังข่าวที่น่าตื่นเต้น ข่าวเนี่ยเขาบอกว่า ผู้หญิงไทย ค้นพบดาวเคราะห์ดวงใหม่ <laughs> รู้จักไหมดาวเคราะห์ดวงใหม่ ดาวเคราะห์ก็คือ planet. They say Thai lady just found a new planet. คิดว่าเป็นไปได้ไหม คิดว่าเป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปได้หรือว่าเป็นไปไม่ได้ เราไปฟังดูในข่าวกันนะคะ ก็เป็นข่าวที่ขำขันตลกตลกเนาะ แต่เป็นข่าวที่แบบว่าอ่านแล้วก็คิดว่าโอ้ไอเดียดีมากเลย ไอเดียเจ๋งมากเลยค่ะ เราไปฟังข่าวกันเลยค่ะทุกคน
ชาวบ้านในหมู่บ้านห้วยโจด จังหวัดขอนแก่น ทนไม่ไหวกับสภาพถนนที่พังมานาน จึงได้ทำชุดมนุษย์อวกาศ และถือธงชาติไทยเดินบนถนน เพื่อเปรียบเทียบถึงพื้นถนนที่ขรุขระและเป็นหลุมเป็นบ่อเหมือนกับพื้นผิวของดาวเคราะห์ และโพสต์ลงใน Facebook ของตัวเองเพื่อหวังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ชาวบ้านใช้เดินทาง และมักเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ เนื่องจากมีหลุมเยอะ มีการซ่อมแล้วหลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้มาตรฐาน
ชาวบ้านในหมู่บ้านห้วยโจด จังหวัดขอนแก่น ทนไม่ไหวกับสภาพถนนที่พังมานาน จึงได้ทำชุดมนุษย์อวกาศ และถือธงชาติไทย เดินบนถนน เพื่อเปรียบเทียบถึงพื้นถนนที่ขรุขระและเป็นหลุมเป็นบ่อ เหมือนกับพื้นผิวของดาวเคราะห์ และโพสต์ลงใน Facebook ของตัวเอง เพื่อหวังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ชาวบ้านใช้เดินทาง มักเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ เนื่องจากมีหลุมเยอะ มีการซ่อมแล้วหลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้มาตรฐาน ชาวบ้านในหมู่บ้านห้วยโจดจังหวัดขอนแก่น ชาวบ้าน is mean villager ในหมู่บ้าน in the village ห้วยโจด so ห้วยโจด is just the name of the หมู่บ้าน or the village จังหวัดขอนแก่น จังหวัด is mean province ขอนแก่น is the name of the province in Thailand ชาวบ้านในหมู่บ้านห้วยโจดจังหวัดขอนแก่น The villager in ห้วยโจด village ขอนแก่น province ทนไม่ไหว This word ทนไม่ไหว is mean can't stand ทนไม่ไหวกับสภาพถนนที่พังมานาน So they can't stand with the road condition that has been broken for a long time. สภาพ this word สภาพ is mean condition ถนน the road ที่ that or which is พัง พัง is mean broken, been broken มานาน Yes, they can't stand with the road that is had been broken for a long time. จึง is mean so จึงได้ทำชุดมนุษย์อวกาศ So they made ชุด is mean a costume or uniform มนุษย์อวกาศ มนุษย์อวกาศ is mean astronaut ชุดมนุษย์อวกาศ astronaut และถือธงชาติไทย เดินบนถนน So they made an astronaut suit or uniform และถือ ถือ is mean to hold or to carry and they hold ธงชาติ ธงชาติ is mean a flag ธงชาติไทย ธงชาติไทย is mean Thai flag เดินบนถนน walking on the street, on the road. Therefore, they made an astronaut suit and carry the Thai flag walking on the road, on the street. เพื่อ in order to or for เปรียบเทียบ This word we learned for many time already. เปรียบเทียบ is mean to compare. เปรียบเทียบถึง compare to compare พื้นถนน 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 is mean the road surface. The word พื้น is from the word พื้นผิว The road surface ที่ขรุขระ I'm sure the word ขรุขระ must be the new word for you. ขรุขระ ขรุขระ is mean rough และเป็นหลุมเป็นบ่อ หลุม is mean a hole. บ่อ is mean a well. เป็นหลุมเป็นบ่อ together. This is mean bumpy. เหมือนกับ like, same as พื้นผิว This word again พื้นผิว พื้นผิว is mean surface ของดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์ is mean planet. So from here เพื่อเปรียบเทียบถึงพื้นถนน to compare to the road surface ที่ขรุขระ which is rough และเป็นหลุมเป็นบ่อ and bumpy like the surface of the planet และโพสต์ลงใน Facebook ของตัวเอง So this one easy part, easy sentence, and post it on their own Facebook. Should be her own Facebook because it's a lady from the news, okay? เพื่อหวังให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อหวังให้ to hope that หน่วยงาน หน่วยงาน is agency ที่ which is เกี่ยวข้อง เกี่ยวข้อง is mean relate ได้รับทราบ รับทราบ is mean to know about รับทราบถึง to know about something ปัญหา the problem ที่เกิดขึ้น which is happen. To hope that the relevant agency get to know the problem which is happen. เพราะถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ชาวบ้านใช้เดินทาง เพราะถนนเส้น The word เส้น is a classifier of the road. It means because this road is the road that the villager they use to travel to other place, to other village. มักเกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ and often have an accident. มัก is always เกิดอุบัติเหตุ have an accident บ่อยๆ often เนื่องจาก because มีหลุมเยอะ หลุม is mean a hole because there are many holes. มีการซ่อมแล้ว It has been repaired ซ่อมแล้ว หลายครั้ง many times แต่ก็ไม่ได้มาตรฐาน but is it not up to standard ไม่ได้มาตรฐาน not up to standard because the word มาตรฐาน is mean a standard. คำศัพท์ vocabularies ทนไม่ไหว ทนไม่ไหว can't stand it. Next one พัง พัง broken, not work. มนุษย์อวกาศ มนุษย์อวกาศ astronaut ธงชาติ ธงชาติ national flag เปรียบเทียบ เปรียบเทียบ to compare ขรุขระ ขรุขระ rough เป็นหลุมเป็นบ่อ bumpy พื้นผิว พื้นผิว texture ดาวเคราะห์ ดาวเคราะห์ planet หน่วยงาน หน่วยงาน agency เกี่ยวข้อง เกี่ยวข้อง relevant, relate มาตรฐาน มาตรฐาน standard. Example sentence, the first one ทนไม่ไหว ทนไม่ไหว is mean can't stand it. First example ฉันทนกับพฤติกรรมของเขาไม่ไหวแล้ว ฉันทนกับพฤติกรรมของเขาไม่ไหวแล้ว I can't stand his behavior. I can't stand his behavior. ฉันทนกับพฤติกรรมเขาไม่ไหวแล้ว Second one ฉันทนเรื่องบ้าๆนี้ไม่ไหวแล้ว ฉันทนเรื่องบ้าๆนี้ไม่ไหวแล้ว I can't put up this crazy. I can't put up with this crazy topic, this crazy story, because บ้า is mean crazy. เรื่อง is mean about, is mean topic, is mean story, is mean title. เรื่องบ้าๆ crazy topic, crazy thing. And next one พัง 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 is mean broken, is mean not work. First example หลานชายทำพัดลมพัง หลานชายทำพัดลมพัง My nephew break the fan. สอง Second one ช่วงนี้ทำงานทั้งวันทั้งคืน ร่างพังแล้ว ช่วงนี้ทำงานทั้งวันทั้งคืน ร่างพังแล้ว ช่วงนี้ is mean during this time I work ทั้งวันทั้งคืน is mean all day all night ร่างพังแล้ว is mean I'm so exhausted, I have no energy, because the word ร่าง is from the word ร่างกาย พัง is mean broken แล้ว already. So this is kind of like the new phrase. ร่างพัง is mean you could not do something anymore because you too like tired or exhausted. ร่างพัง It's good one. And next one น้องสาวทำแผนของเราพัง เธอบอกแม่เรื่องที่เราจะเซอร์ไพรส์วันเกิด น้องสาวทำแผนของเราพัง เธอบอกแม่เรื่องที่เราจะเซอร์ไพรส์วันเกิด My younger sister ruined our plan. ทำพัง also mean ruin something because she tell mom about our birthday surprise. พื้นผิว พื้นผิว is mean texture or surface. Example 1 เราสัมผัสได้ถึงความเรียบลื่นของพื้นผิว เราสัมผัสได้ถึงความเรียบลื่นของพื้นผิว It mean we can feel the smooth of the texture. 2 Number two พื้นผิวของดวงจันทร์เต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาตขนาดเล็ก พื้นผิวของดวงจันทร์เต็มไปด้วยหลุมอุกกาบาตขนาดเล็ก It means the moon surface is full with small craters. Next one 1 ใน 3ของพื้นผิวโลกเป็นทะเลทราย 1 ใน 3ของพื้นผิวโลกเป็นทะเลทราย A third of the earth's surface is a desert. Next one มาตรฐาน มาตรฐาน is mean standard. งานของเธอไม่ได้มาตรฐาน งานของเธอไม่ได้มาตรฐาน Her work is not up to standard. คุณต้องลดมาตรฐานของคุณ คุณต้องลดมาตรฐานของคุณ You need to lower your standard. ที่นี่ไม่มีชุดที่เป็นมาตรฐานสากลเลย But oh, I have a wrong spelling here. เป็น ที่นี่ ไม่มีชุดที่เป็นมาตรฐานสากลเลย Here there are no uniform national standard at all.
เป็นยังไงบ้างคะ ฟังข่าวกันแล้ว โอ้โห คิดว่าผู้หญิงคนนี้ความคิดดีนะ ถนนมีปัญหา รัฐบาลก็ไม่ซ่อม ซ่อมหลายครั้งแล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิม ก็เลยทำวิดีโอแบบ เขาเรียกว่าทำวิดีโออะไร ทำวิดีโอล้อเลียนใช่ไหม ทำวิดีโอแล้วก็โพสต์ในโซเชียลของตัวเองเนาะ ก็หวังว่าจะให้รัฐบาลเห็น แล้วก็จะให้รัฐบาลช่วย ก็หวังว่ารัฐบาลจะช่วยพวกเขาทำถนนใหม่ ซ่อมถนนใหม่ ก็ขอให้ใช้วัสดุที่แข็งแรง ใช้วัสดุที่มีคุณภาพเนาะ จะได้ไม่เกิดอันตรายอีกนะคะ ค่ะ ก็ขอให้บ้านอะไรนะ โนน โดนอะไร something โดนอะไร จำไม่ได้ ขอให้หมู่บ้านนั้นได้ถนนใหม่เร็วๆนะคะ โอเคทุกคนวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ